แม่ข้าวหอมมาบ้านของพี่พึ่งนะคะพี่พึ่งสวยๆเนี่ยค่ะใส่แมสสีชมพูเนี่ยค่ะ พี่พึ่งนะคะ เขาจะรับเลี้ยง เด็กนะคะ รับชั่วคราวนะคะรับเลี้ยงเด็กชั่วคราวเดี๋ยวแม่ข้าวหอมขออนุญาตต่อต่อกรงนะคะ ต่อกรงไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่อ้อมจะเอาเจ้าดำเนี่ยนะคะ เจ้าดำเนี่ยค่ะไปทำหมัน แล้วก็จะเอาลูกทั้งห้านะคะของเจ้าดำเนี่ย
ก็ตรงนี้ไม่เกะกะพี่อ้อมเกะกะมันมันจะต้องสามผ้าสามผ้า
มาไว้ที่บ้านพี่พึ่ง นะคะ มาไว้ที่บ้านพี่พึ่ง เรากำลังจะ
ได้
ทำสถานที่กันนะคะ
งั้นเดี๋ยวตั้งตรงนี้แหละ
ไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหม
เดี๋ยวเอพูดเอง
อ่าโอเค
พี่ถือนี่นะพี่ถือนี่ก่อน
เออ เออเออ
ถือไว้ก่อนนะ
อืมอืมอืม
อันนี้แม่ข้าวหอมกำลังช่วยพี่อ้อมต่อกรงนะพี่อ้อมถือตรงนี้อีกอันไหวไหม เออไม่ไม่ไหวใช่ไหมพิงไปพิงไป
อืม
กำลังช่วยกันต่อกรงให้ เจ้าห้าหน่อกับแม่เขานะคะ แม่ข้าวหอมขออนุญาตพูดไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าแต่ก็จากอยากจะพูดให้ฟังนะคะว่า ทำไมถึงเอาแมวมาไว้กับพี่พึ่ง ทำไมไม่เอาไว้กับพี่อ้อม ไม่เป็นไรพี่อ้อมหรือแม่ข้าวหอม นะคะ แม่ข้าวหอมได้มีการปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะว่า แม่ข้าวหอมเนี่ย จะเอาเด็กเนี่ย อันนี้คือพูดจากใจจริงเลยนะคะแม่ข้าวหอมก็คือว่าจะเอาเด็กทั้งห้าเนี่ยเอาไว้ที่บ้านแม่ข้าวหอม นะคะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ย จะได้อยู่ในความดูแลของแม่ข้าวหอมแต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอแนะนำว่า แม่ข้าวหอมไม่สมควรเอาเด็กเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าหนึ่ง น้องเนี่ยยังไม่ได้ตรวจโรคนะคะ โรคที่น่ากลัวตอนนี้อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่คือโคโรนานะคะแล้วในหมู่บ้านเนี้ย มีแมวที่เป็นโคโรนาอยู่แล้ว
อืม
นะคะ โดยที่เจ้าของเนี่ยเลี้ยงแบบลักก็ปิดลักก็เปิด เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าแมวเขาออกไปเนี่ยเราไปแพร่เชื้อโคโรนาไว้กับแมวตัวอื่นหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแมวที่พี่อ้อมกำลังช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า เราก็เลยคิดกันว่า สมควรที่จะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ สมควรที่จะหาบ้านมาเพื่อสำรองที่จะเลี้ยงเจ้า ห้าตัวเนี้ย ตอนที่แม่เขาไม่อยู่ เพราะว่า เราจะปล่อยให้เขาอยู่กับแม่ เออเราจะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะพี่อ้อมบังเนี่ยค่ะนะคะ รู้จักกล้องไหมคะที่รัก <laughs> คือเราเราเราจะปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า แม่แมวไม่อยู่ ในในสัญชาตญาณของความเป็นเด็กเนี่ยเขาจะต้องเดินตามแม่เดินหาแม่เพราะฉะนั้นเด็กต้องหลงหรือไม่เด็กจะต้องออกมานอกถนน แล้วก็โดนรถทับตาย เราจึงคิดกันว่าในเมื่อเราสองคนเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงเขาได้เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคมาหรือเปล่า เราก็เลยมารบกวนพี่พึ่งนะคะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้พี่พึ่งเองก็น่ารักมากได้ให้สถานที่นะคะแล้วก็จะอยู่ดูแลให้นะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่พึ่งมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมแม่ข้าวหอมและพี่อ้อม ถึงไม่รับดูแลเด็ก ไม่ใช่เราไม่ใจดำไม่ใช่ว่าเราใจดำนะคะแต่เราพยายามเต็มที่แล้ว เราไม่รู้จริงๆว่าน้องจะมีโรคโคโรนาติดตัวมาหรือเปล่า อย่าลืมว่าในหมู่บ้านนี้ มีแมวซึ่งเป็นโคโรนาอยู่เพราะฉะนั้นโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวมากๆแม่ข้าวหอมขอเลยค่ะขอแบบจริงจังเลยขอแบบขออนุญาตมากๆเลยนะคะซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยได้ ก็เลยปฏิเสธในการดูแลแมว ก็เลยมาบอกให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านทราบนะคะในคลิปของพี่อ้อมนี่แหละเพราะว่าตัวพี่อ้อมเองด้วยก็อาจจะโดน เอฟ ซี ตำหนินะคะว่าทำไมถึงไม่เลี้ยงน้องทำไมถึงไม่ดูแลน้องมันเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เด็กๆเนี่ย มีเชื้อโคโรนาด้วยหรือเปล่านะคะถ้ามีมาเนี่ย เด็กในบ้านพี่อ้อม แย่แน่ๆค่ะ เหมือนกับเด็กในบ้านแม่ข้าวหอมอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าบ้านแม่ข้าวหอมปลอดโรคอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ
เอ๊ะแผ่นนี้เอาไว้เอาไว้ข้างล่างไว้เพราะว่าเด็กมันอยู่ข้างล่างเด็กมันไม่อยู่ข้างบน
ว่าไง
มันปีน
คุณอ้อมคะคุณสุรีที่รักอันเนี้ยวางทรายนะคะและอันนี้คือขี้เสร็จฉันอยากพักผ่อน
มันเก่ง
โอเคไหมคะฉันพักผ่อนเสร็จเดี๋ยวฉันกระโดดขึ้นมากินข้าวหรือว่าจะเอากินข้าววางตรงนี้สั้นๆหน่อยนึง มันก็ไม่ได้อีกเพราะเดี๋ยวทรายมันจะเข้าข้าวกับน้ำ โอเคไหมคะคุณสุรี โอเคนะคะคุณสุรีเข้าใจนะคะโอเคค่ะคุณสุรีเข้าใจค่ะ คุณสุรีเข้าใจค่ะเราก็โล่งใจนะคะที่คุณสุรีเข้าใจ
นี่มันหนีกันไปหมดเลยอะเราเห็นเราต่อกรงมันหนีกันไปหมดเลยว่ะ
อะไรคะคุณสุรี
แมวมันหนีกันไปหมดเลย
มันอยู่บนนู้น อ๋อเขาแตกตื่นเหรอคะ
ใช่
พอที่ฉันสวยอะคะ คุณสุรีต้องเข้าใจนิดนึงเขาไม่เคยเห็นคนสวยมานะคะคุณสุรี
มันหนีกันไปหมดเลย
ก็เลยแตกตื่นนิดนึงอะค่ะคุณสุรีค่ะ ไม่ต้องกลัวมันหล่นนะคะคุณจุลี
เดี๋ยวจะจับแม่มันใส่บล็อกไปเลยวะแล้วพาไปโรงพยาบาล
อ่าค่ะเรียบร้อยดีค่ะ
แล้วจะเอาไปเอาไปวันไหน
เดี๋ยวเราไปปฏิบัติการจับน้องแมวกันนะคะ ไปค่ะพี่พึ่งขาไปค่ะ
งั้นจะไปจับกันก่อนงั้นพี่ทำกับข้าวให้มันก่อนนะหรือยังไง ปิดไปเลยพึ่งปิดยัง
คุณก็จับสิคะเพราะว่าคุณเป็นเจ้า เอฟ ซี คะเห็นแล้วนะคะความน่ารักของครอบครัวนี้ แม่ข้าวหอมประกาศหาบ้านให้เลยนะคะน้องดำเนี่ยทั้งสี่ตัวเนี่ยนะคะ สวยมากดำคลับน่ารักมากนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีคล้ายสีสุภลักษณ์นะคะ สวยนะคะสวยมากเลยประกาศหาบ้านให้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย พี่อ้อมเนี่ยจะตรวจโรคให้นะคะว่า ถ้ามีคนจองเนี่ยพี่อ้อมจะตรวจโรคให้เลยนะคะ ว่ายังไงยังไงนะคะน้องดำสี่ตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวแม่ข้าวหอมจะดูให้ว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะคะ ดังนั้นคุณแม่ของเขานะคะ คุณแม่ของเขา วันนี้ก็เลยเอาเป็นว่าให้คุณแม่อยู่กับลูกก่อนหนึ่งคืนนะคะแล้วพรุ่งนี้เนี่ยพี่อ้อมจะ
คืนนี้เหรอที่สองตัว
เอาไปทำหมันนะคะแล้วพี่พึ่งเนี่ยพี่พึ่งนะคะคนสวยๆคนนี้จิตใจงดงามเนี่ยนะคะจะดูแลเด็กๆให้นะคะต้องขอบคุณพี่พึ่งมากๆเลยนะคะ
อืมกินแป๊บเดียวหมดเลยน้ำตาลไม่ได้กินเลยอ่ะ
นี่ไงมีอีกซองหนึ่งฉันเอามาสองซอง
น่ารักมากเลยเนี่ย
ฉันเอามาสองซอง
หนอ หนอลูก
มีดำนั่นดิที่เข้ามาดูดิ
กินไหมคะคนสวย โอ้จะมีบ้านกับเขาไหมเนี่ยฮะ ไอตรวจโรคไม่เป็นอะไรก็มีบ้านแล้วนะลูกนะ เออน่ารักก็จุดเลย น่ารักก็จุดเลยลูก
เอ๊ะกลัวกลัวกัด
มันไม่กัดหรอกลูก
อย่าอย่ามาใกล้นะ เมียว ตัวน้ำตาลน่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลย นั่นน่ะ
มันเลียให้ลูกมันด้วยนะ
นั่นนั่นนั่น นั่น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  หมานี่นายหยิกสามทีหมา อืม อื
ตาล
ม
หายไปหนึ่งเลย
เอ้ยไม่เอากลัว
แม่อ้อมพานางดำมาแล้วนะคะที่โรงพยาบาลออมสิน คือ อยู่ที่นั่นไม่ได้มันงองแงมากเลยค่ะสงสารมันมากเลย นี่นะคะแม่อ้อมพามาที่นี่แล้ว คงต้องทำหมันมันก่อนแล้วล่ะค่ะ